เมียบักเงาะ เว้าได้ สาธุเด้อ สาธุ ขอองค์อินทร์ไปถึงฟ้าเทวดาให้เลียนลำให้รจนาเห็นกายค่ำของผู้ขาในร่างเงาะดำในเด้อสาธุ
บอกอีหยังวะ
ตอด
หยอกเมียเบิ่งกันนะ
มันบ่เอามึงดอกตอดออกมามึงตักน้ำใส่ตะโลกใช่ไหม
ลานางเอ้ย มาผู้ดีแทนอลา รจนา ดอกเมียพี่
โอ้ยหามึงเอง
โอ้น้องพี่
ข้อขาดชะเนาะเอง
ได้มาพ่อคนดีพี่อยากขอความบานนางลาชีวาได้
นั่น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  เอามารู้จังก็มองได้ดิ
อ่ามันเป็นบ้าจะไปซ่าผีบ้า
มีไปน้อสู่ผู้ไกล มีไปน้อสู่ผู้ไกลเคียงอุ่นดอกงามนอ
ตอดออกมา จะไปใกล้
พี่คนจรตัวดำอยากเอ่ยคำเงอว่าเมียอาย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 
ไปนะ
สกปรก
หามึง
นี่มันใครแตกระบอก
เรียบเรียม
อันเบรกมาอยู่
เราจะน่ามาหลงเพอ
เราจะน่าลูก
เอ้าคือวันนั้นนะลูกละ
เห็นชายงาม เรื่องอาลา
ถอยออกไป
มันงามมันเหลืองหมองไหน
อย่ามาใกล้
นอนไปลูกหลาน
นี่แม่
รจนาเอ๋ยลารจนาเอ๋ยคือจังหลงน้อมักอายคือจังหลงน้อมักอา
ขอบ
ยสิเอาสอ
รจนา
ง
นายบอกอันนี้
แม่นลมน้อง
ถอยออกไหมลูก
นี่นายนี่
อ่อนซ้อนเด้
รจนาถอยออก
ถอยลูกถอย
โอ้ยนาโอ้ยนอ
อย่านะลูก รจนา
โอ้ยนา
อย่า
เสด็จแม่
มางอได้เมียมางอได้เมีย
เสด็จแม่พี่คะเสด็จแม่
เราจะน่าลูกหลาน
เสด็จแม่
ลูกเป็นอย่างจึงเหตุแบบนี้
ให้แบบไหนพี่คะเสด็จแม่
มันเอื่อยก็ดูลูก
สีดา
มีคู่มีของที่เหมาะสมว่าขายหน้าขายตาประชานาได้แล้วพ่อกับแม่ ถ้าเจ้าไม่เห็นแบบนี้พ่อกับแม่เสียหน้าไปไว้ใส่ลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่ให้รจนาเลือกรจนาก็เลือกแล้วนะพี่คะเสด็จแม่
เลือก แต่ว่าเป็นบักงอคนนี้ เราจะนะ มีทางเดียวเท่านั้นคือไปเอามาไล่กลับขึ้นมาซะลูกหลาน
ไม่
พ่อกับแม่สิยอมไม่อภัยเอ้ยก็สิยอมไม่อภัยลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ รจนาตัดสินใจไปแล้วรจนาเอาขึ้นมาได้หรอกพี่คะเสด็จแม่
เอา
เอา
จะได้นะ
เอาแม่เขาพักผ่อนกันลูกเร็วเอาแม่เขาพักผ่อนกันเร็ว
โอ้ย บัตรสิล่มลงจะเลยจะมาอยากกินมกเขียดกันนะ
โอ้ยอีเบอร์
เอิ้นลูกเขา
นั่นแล้ว
ไปน้องๆพระเสด็จแม่เขาไปพักผ่อนก่อน
ไปม้นพระไปพร้อมเด้อ
เฮ้ย เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพี่คะ ยอมมาเลยพี่คะพี่คะเสด็จ
โรจนา ฟังพ่อให้ดีลูกหล่ะ สงสารแม่เขาบ่ เลี้ยงต้นแม่เขาบ่ลูก
แม่
แม่เขาเลี้ยงมาพ่อใหญ่เขาอยากให้ลูกมีคู่ครองมีหน้ามีตาคือจังเลยเขานี่
ถูกต้องไหมคะเสด็จพ่อ
และเหตุไฉนลูกจะคอยทำแบบนี้ เรื่องนี้บ่ทันได้สายเอาพวงมาลัยกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้แล้ว
เสด็จพ่อพี่คะ รจนาฮักไอ้เงาะรจนาได้ตัดสินใจเลือกไอ้เงาะไปแล้วและอีกอย่างในสายตาของรจนาผู้ใดก็ว่าเราเป็นพี่บ้าแต่ว่าเราจนาเบิ่งเราทั้งหล่อเราทั้งงามเราบ่คือผู้อื่นหวังไหนพี่คะเสด็จพ่อ
เบิ่งมองใดล่ะ
โรจนา ลูกได้ไปถึงลูกกษัตริย์
เออ
เหตุไฉนเขาไปคว้าคนที่มีหัวนอนไปเท่ามันเป็นคู่ครอง
แม่นไหมคะ
เรื่องได้รู้หอดใสอายไปหอดหัน
น่าอับอาย
สี่พอมองไปฝ่าประชาราชได้จะไหนเอาพวงมาลัยกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อเสด็จพ่อพี่คะ
เสียดายพวงมาลัย
เราจะน่าไปถึงลูกเจ้าป่ามหากษัตริย์ตันแล้วขึ้นข้างมาได้ดอกพี่คะเสด็จพ่อ
โอ้ย และท้าวสาวนโมโหให้ รจนาได้เลือกคู่เดละนอง
ตัว
คิดแล้วน่าอดสู้เอาบักดำเด้อผู้ให้มันขายหน้าหมู่ประชา
แม่นไหมคะ น่ารังเกียจ
ละคนในโลกทั่วฟ้าคนในโลกทั่วฟ้ามันไปอยู่นอทางใด
กันนี่ละ
เอาบักดับมาจากได้แห้งเทิงใจหาย
ด่ามันเลยไหมคะ
รจนาสั่งทำได้ให้หนีไปนอจากที่ชาติยาลุมหัวมาตีให้หนีไปเด้อ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเสด็จเราจะน่าไปใส่พี่ เราจะน่าบอกไปเราจะน่าจะอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่
จากบ้านแต่วันนี้ พอเบื่อเมนก็มีเวรเอ
เราจะน่าบอกไม่บอกไปพี่คะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อเราจะน่าอยู่น้ำเดิมพี่คะ
โอ้ ย ละนะ
เสด็จพ่อ
รจนาพ่อให้โอกาสหลายครั้งหลายรอบแล้ว ได้ต้องการแบบนี้ไหนไปพากันหนีไปนี่ออกจากแยกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้เสนียดจะไล่ที่แปดบ้านแปดเมืองของกูนี่มาอยู่เขามาไล่
ซับ ตั้งลูกตั้งเต้าไป
นี่มาอยู่คนบัวทองคนมาเที่ยวนี่มาอยู่ให้ไปนั่งไป
พ่อ
มาในวัน
เพคะ
ถอดชุดเสื้อผ้าของมันออก
ได้เลย
ให้มันไปแต่ตัวเดี๋ยวนี้
รับด้วยกล่าวไหมคะ
โอ้ยบังไงว่า
โอ้ย
สิเขาไปยังมาพ่อ เว้ย ผู้ให้ให้มันบ่ฮู้จักขอลองพ่อเฒ่า
บอกตัวไหนเกลียด
อ๋อหลักกัน
คอยฮักกัน
พูดอะไรต่อ
เสด็จ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลูกเคยจังมือกูรักว่าไร พี่โตดีให้แต่พ่อแม่อาบอายขนาดว่างไว้มาประชาลาดว่าไรนี่ไป
เสด็จพ่อ มึงไม่ต้องเอิญพ่อดอกอีหลดจันนะ
มันจะมาเงินไหล
เสด็จพ่อน่ะเขาเบิดหักเบิดเหยื่อใยกับมึงแล้ว เมื่อนี่น่ะมันถึ ถึงเวลาของกูแล้วสมน้ำหน้าอีน้องสาวคนสวย
สมน้ำหน้าไหมคะ
แต่ว่าไรสมอง
โอ้
ไปน้องผี
เพคะเสด็จพี่
ไปถอดเครื่องราชของมันออก อันใดดีๆแพงๆแกบอกไม่เบิด
ได้เลยเพคะเสด็จพี่
โอ
อย่าให้มันออ้กไปตั้งโตได้
ย ก็ให้ไปรถไปหยังสิมาถอดออกหาสมมาอย่างเงิน
อีน้องบ่
มันเป็นอย่างอีเบิร์ด
แต่ตะไลหนีกับพ่อแห้งแล้วแม่เว้ย
มันเป็นคำสั่งเสด็จพ่อหรือมึงสิกล้าคัด
โอ้ย ปวดพ่อได้เฝ้าคำวังฟังคำเบา
มึงสิเลือกทางไหนอีเบิร์ด
อยู่ทางนางเอกที่แล้วก็อยู่ไหม
ถ้ามึงเลือกทางนั่งเอง ชมพู่ ถอดชุดเครื่องราชของอีเบิร์ดออก
เอาว่าเกี่ยวด้วยล่ะ
เอา
มึงเอาเงินเดือนที่เสด็จพ่อมอบให้
โอ้ยมอม
เอาไปซื้อชุดมึงไม่ต้องเอาหยังไปจักอย่าง
มอมฉันเป็นทหารก็จะมาถอดเอาหอดของทหารบาทหนึ่ง
ตายแล้วบัดนี้เว้ย
สมสำนีนะพวกมึง
อีหละ ชมพู่ถอย
ซึมสั้นตั้มตาตั้ม
อีหามเอ้ย อีชมพู่ถอยออก อีผู้ถอยออกไป มึงอย่ามายืนใกล้กูไรกูจะแข็ง อีปอบนี่ยืน
โอ้ย
มาพี่
ใกล้
มาพี่ละ
อย่ามายืนใกล้อะไรล่ะไอ้ว่ารีดำเนิน
มาพี่ลูก
ยังว่ารีดำเนิน น้ำเดิน
มาพี่ลูกออกมาสิละดากไล่ได้ได้ สมสำนีซุ่มสู
ไล่กับสร้างด่างมันเถอะ
ซุ่มสั้นตั้มบอกผู้ให้บอกดำบอกดำบอกดำ
โอ้ยด่าแต่เขาว่าดำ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 วัดจุดใต้งามขาเจ้าของเหตุเพจอยู่หันดำดำคือบดามันเนี่ย
เอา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 เดี๋ยวสิพามันออกจากนี่ละโอ้หายอยู่กับพ่อยู่ดอก
ไป พ่อไปได้สัว
พระธิดาพ่เข้าใจดอก
เอา
พระธิดาพ่พูดดอกว่าเป็นอย่างพระธิดารจนาจึงเรียกว่างอ
เป็นอย่างขึ้นหรอก
บอกทุเรียนแพง
มึงไปหาเสื้อผ้ามาห่มผุนไม่ต้องอยากกินดอกทุเรียน เฮ้ย
มองเอ้ย ปันนี้เจ้าก็ฮักแพงเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อปฏิดารจนาบัน
ไอ้โง่
รจนา
เราจะน่าบ่มีหมองไปแล้วได้อาย เราจะน่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ว่าให้เราจะน่าอยู่น้ำแล้ว
บ่ให้อยู่กับบ่อยู่แม่หีมันละ
ปฏิตนเนาะ มีแม่อีฮะ
รจนา
สิพาเราจะน่าไปอยู่ใส่
ถึงเสด็จพ่อสิบ่ยอมรับบักงอคนผู้ให้คนนี้ก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
บ่ให้อยู่ในเมืองในวังก็บ่เป็นหยัง
เป็นยังไง
พี่งอ สิพารจนาไปอยู่กับทอมไปหน้าน้ำปีบุละ
ฉันสิพาไปอยู่ดอก
โอ้ยเนาะ
อายต้องสัญญากับรจนาด้วยว่าอายสิบ่ถิ่มรจนาไปใส่
บ่งอคนนี้สัญญาว่าสิบ่ทิ่มรจนา
เออ
สิหักรจนาเบิดหัวใจเลยนะ
บ่ได้อยู่นี่เดี๋ยวมอมฉันสิพาไปอยู่น้ำลำเพื่อนโซ่ก็ได้ดอก
โอ้ยหาต่ำเลยเลย
ไป
ได้ไปจังมาได้ไปกังนั่นดิ
ฝนตกบ่เดี๋ยวนี้
หมอยันเพิ่นฮอน
ไปรจนา
ไปปฏิดาไปอยู่ว่าให้ไปหน้าเพิ่นเฮา
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่งที่รักและควรเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง